พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 18 มิถุนายน จนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 19 มิถุนายนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ คลิปนี้จะเป็นรายงานของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ โดยเป็นพยากรณ์อากาศระหว่างเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 18 มิถุนายน จนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 19 มิถุนายนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็ยังมีพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าค่ะ รวมทั้งข่าวสารภัยพิบัติที่น่าสนใจมานำเสนออีกเช่นเคยค่ะ สำหรับลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยและประเทศลาวค่ะ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้นะคะ เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝนค่ะ ดังนั้นการเกิดหรือการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจึงไม่มีหรือว่ามีน้อยในช่วงฤดูฝนค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคค่ะ ใครที่ดูพยากรณ์อากาศในรอบเช้าไปแล้วนะคะ มาดูกันว่าตั้งแต่รอบเที่ยงของวันที่ 18 ไปจนถึงเที่ยงของวันที่ 19 นะคะ แต่ละภาคจะมีจังหวัดไหนที่มีโอกาสเกิดฝนตกบ้างค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และปัตตานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศนะคะ ในช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 18 มิถุนายน จนถึงเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 19 มิถุนายน ออกประกาศเมื่อเวลา 11 นาฬิกาค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ทั่วทุกภาคค่ะ ยังคงมีฝนตกอยู่ร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่เลยค่ะ บางพื้นที่นะคะในช่วงเช้าของวันที่ 18 นี้นะคะ อย่างเช่นภาคเหนือก็มีฝนตกไปบ้างแล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือตอนล่างค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าค่ะ กรมอุตุได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 มิถุนายนไว้นะคะ โดยแบ่งเป็นในช่วง 19 ถึง 20 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 21 ถึง 24 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ก็จะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนค่ะ มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือในช่วงวันที่ 21 ถึง 24 มิถุนายนค่ะ ให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันนะคะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะสำหรับชาวเรือนะคะ บริเวณทะเลอันดามันควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่สนใจดูพยากรณ์อากาศแบบรายชั่วโมงในระยะยาวนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 27 มิถุนายน ก็เข้าไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ในคลิปนี้เลยค่ะ พยากรณ์ฝนล่วงหน้า 10 วันนะคะ ไปดูแนวโน้มได้ว่าในอีก 10 วันข้างหน้าแต่ละวันนะคะ จะมีฝนตกที่บริเวณไหนบ้างค่ะ สำหรับข่าวสารภัยพิบัติประจำวันนี้นะคะ เป็นข่าวจากเว็บไซต์ซินหัวไทยค่ะ เป็นคลิปเหตุการณ์นะคะ ขณะที่เกิดน้ำท่วมอย่างหนักที่ประเทศจีนค่ะ โดยขณะนี้นะคะ บริเวณประเทศจีนได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักหลายวันแล้วนะคะ โดยข่าวล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน เว็บไซต์ซินหัวได้รายงานไว้ว่า มีพายุฝนฟ้าคะนองหนักมากค่ะ ถาโถมเข้าไปที่เขตยงติ้งของเมืองจางเจียเจี้ย มณฑลหูหนานทางจีนตอนกลางค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ส่งผลทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนท่วมซัดถล่มสะพานเก่าแก่ของจีนค่ะ ที่มีอายุกว่า 400 ปี ในหมู่บ้านหมาโถ พังพินาศเสียหายไปกับสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากค่ะ หลงเหลือเพียงแต่ตอม่อสะพานให้ดูต่างหน้าเท่านั้นค่ะ ก็ถือว่าน่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะคะ สะพานเก่าที่มีอายุถึง 400 ปี ถูกน้ำซัดหายไปภายในพริบตาเลยค่ะ ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนะคะที่ประเทศไทยค่ะ เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนในช่วงบ่ายนะคะ หลังจากที่ได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักทั้งทางภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้เกิดน้ำท่วมถนนหลายสายนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เกิดขึ้นที่ถนนเส้นสุขุมวิทนะคะ แถวโลตัสตึกคอมจังหวัดชลบุรีค่ะ เกิดฝนตกหนักนะคะ ประมาณครึ่งล้อรถเลยนะคะ รถก็เดินทางสัญจรลำบากค่ะ ใครที่เมื่อวานอยู่ในแถวภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออกนะคะ ก็คงจะต้องเจอกับฝนตกหนักนะคะ ส่วนวันนี้วันที่ 18 ก็รอรุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าฝนจะตกหนักแบบเมื่อวานอีกหรือเปล่าค่ะ สำหรับเรดาร์สภาพอากาศนะคะ ณ เวลา 15:40 น.ค่ะ ของวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ ขณะนี้มีฝนตกอยู่ที่ในจังหวัดยะลาแล้วก็นราธิวาสช่วงชายแดนค่ะ ภาคใต้ฝนน้อยนะคะ มีที่จังหวัดพังงาแล้วก็รอยต่อจังหวัดกระบี่ค่ะ กับจังหวัด นครศรีธรรมราชแถวทุ่งใหญ่นะคะ แล้วก็สุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคใต้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ขึ้นไปดู มีที่เพชรบุรีค่ะ ที่กำลังตกหนักนะคะ ส่วนภาคตะวันออกตอนนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ มีตกที่ แถว อุดรธานีค่ะ บึงกาฬนะคะ ที่ตกอยู่ รวมทั้ง เพชรบูรณ์ แล้วก็จังหวัดเลยค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ แล้วก็จังหวัดตากนะคะ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะคะ แพร่ ประมาณนี้ค่ะ เชียงรายไม่ค่อยเห็นนะคะ บ้านใครฝนตกไม่ตกอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์รายงานสภาพอากาศกันให้ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ